สวัสดีค่ะทุกคนนะคะนี้จะมารีวิว พัสดุกันนะคะ ก็ นี่นะคะก็คือค่าส่ง 22 บาทส่งแบบทบนะคะ แต่ว่าเราแกะไปแล้วนะคะ ก็ สิ่งที่เราสั่งมานะคะ คือเจ้าตัวนี้ นี้จะไม่บอกชื่อร้านนะคะ เพราะว่า เป็นร้านเป็นไม่เขาไม่ได้เขียนชื่อร้านมาเขาเขียนเป็นนามสกุลเขาแบบชื่อเขามา นี่เลยจะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะที่เราสั่งมาจะเป็น แบตเตอรี่สำรองนะคะ ก็ตัวนี้ กี่10,000อะไร meg MAH เนี่ยนะคะ meg อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะด้านหลังก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเนี่ย ถ้ากล้องเราไม่โฟกัสก็ต้องขออภัยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขออนุญาต เอาพัสดุไปเก็บก่อนนะคะ พัสดุไปไกลๆก่อน ก็โอเคค่ะ ก็นี่จะเป็น เดี๋ยวเราแกะเลยนะ เราแกะไปแล้ว เราแกะดูไปแล้วนะคะ ก็ จะบอกก่อนว่า เขาดีเวอร์คือแบบ เขาบริการดีอยู่นะคะ ก็คือเขาพูดดีมากๆเลยร้านนี้ เราอยากได้แบตเตอรี่สำรองอันใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเป๊ดมาก แต่ว่ามันเป็นแบบออกมุกๆมะไม่รู้ดิ ออกเลื่อมๆแบบเงาๆ ก็ประมาณนี้ จริงๆมันจะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราเอาออกไปแล้วนะคะ ก็ตรงนี้จะเขียนแบบเกี่ยวกับพวก อะไรไม่รู้ ถ้ามีเสียงรบกวนเราต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็กด เราจะชาร์จแต่ว่าถ้ายังไม่มีสายมันจะยังเปิดไม่ได้นะคะ แต่ว่านี้ไม่มีไฟนะคะ โอเคก็นี่จะเป็นคู่มือที่เขาให้มานะคะ จริงๆคู่มือมี2อันหายไปอันหนึ่งโอ้โหอ๋อนี่ไงคู่มือหล่นอยู่ในนี้หล่นอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง นี่ค่ะ จะเป็นคู่มือ2อัน ก็ประมาณนี้นะคะพัสดุของเราวันนี้บ๊ายบายไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ